นี่ก็ได้นางเลย เอาไม้ทานนี่ก็ได้ นี่สั่งอันนั้น เออ
อย่าใต้
ถุงยางมันอึดติ อันไหนว่าจุมันติดแต่ก็เอาปลามาปิ้งในบ้านนี้
เอาเข้ามาอีกเด้อ
โดยกับสำบายดีสวัสดีเด้อแฟนพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวไลบ้านเฮาเนาะแฟนพี่น้องเอ้ย โดยพบพ่อก็สาวไลในมื้อนี้เนาะมานาน้องมะนาวว่าซั่น ป้าโต มามื้อนี้แตกต่างกับมื้อวานหลายเนาะแฟนพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้คือว่าเห็นรถตกรถไถจอดเทอเรออยู่บ้านนี้เนาะ ได้รถไถใหม่บ่หรือว่าแนวใดเด้เนาะ โอ้มีแต่แนวดีสิ่งดีๆเข้ามาแท้บาทนี้เนาะ มีทั้งผากระจาดไม้บาทนี้ รถไถก็มีไม้ก็มีผากระจาดก็มีบาทนี้ โอ้คักแล้วคักแล้ว บ่ฮู้ว่ามีไผแน่อยู่เทิงเถียงเสียงแซวแซวอยู่แพ่พี่น้องเลย ชมก่อนเจาะบังก่อนเด้อเพิ่นกำลังกินไปสั่งเด้เนาะ เจาะบังคือมาหลายคนแท้นี่มีไผแน่เด้เนาะ ผูกแขนต้อนรับรถใหม่จักลอกอันนี้
เอ้า
เอ้า โอ้
อ้าวสบายดีสบายเลยสบายดี
<laughs> สบายดีเด้อโอ้ ยังผูกแขนต้อนรับรถใหม่บ่
สบายดีเด้อเนาะ
โดยเจ้า
อะไรกับ FC อะไรนำ
โดย
กินส้มมาเด้อ
เอากินชมว่าสาคอยกระเดียวว่าเจ้าอันเฮ็ดแต่งคันผูกอันแขนต้อนรับรถใหม่ได้นี่
โดย ใส่รถได้น่ะ
เอารถไถนี่บ่แม่นว่า
โอ้ยรถตุรินเพิ่น
เอ้าฉันว่า
แม่
รถ
เอ้า
<coughs> เอาอัน
อัน
เอาไปแก้ จากกะสีเนาะ
สังสีกับไม้48กับฝามาตอกข้างเตียงหน้าให้น้องมะนาว
บ่ บ่ คอยกระเดียวว่าชุมเจ้าอันผูกแขนต้อนรับรถใหม่ ทำแท้รถตู้เล่นใส่เนาะ
โดย รถเอ้ยรถเอื้อยอันนี้ก็รถ
เอ้ย
รถเอื้อยบ่
เอื้อยมายืมเพิ่น
ทางกล้อง
พอได้นะมาพี่มา
บอกบอกเลยตุ๊
ใช้เฮ็ดหยังแน่ซานี่เพราะกันเฮ็ดหยังอะถือเท่าอยู่นี่
กำลังว่าสิตอก
บอก FC
ไม้
บ่
ไว้ทำมุ้งสังกะสีแต่ว่าตะปูวัด ไปหาซื้อลืมซื้อมาแต่ซิโน
ลืม โอ
บ่มีห้านแล้วเนาะ
มาซื้ออ้ยู่บ้านเฮาบัดบ่มีเนาะ
บ่มี
เพื่อนภายในสามี
แต่จะไปเบิ่งห้าน
ตะปูแว่ตะปูโมตอกสังกะสี
เดี๋ยวจะค่อยขี่รถเข้าไปเบิ่งห้านนั่น
เล็กตะปูแบ่ได้เนาะ
เพื่อนนั่นตอนคอยแว่เด้อ
เลย
เพื่อนตอนแว่
มันได้มุงอยู่หรอกเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยได้มุ้ง
พากันลืมสิ
แม่
โดย
ว่าขับมาในมุ้งก็เปียกมาได้ฝนสิตกก็ได้ฟ้าครึมๆนะ
ลืม
มันมาซื้ออยู่เพื่อนอยู่บ้านบัดบ่มีเนาะ
บ่มี
แม่น
อ้าวมันยังทางหลังนะชาคึมบุ่มอยู่นะ
จักเพิ่นเอาแป้งปลาให้น้องมะนาวเมื่อกี้เนาะ
บ่โอ
คนในบ้านเฮาแห้ละเพิ่นมาตึกปลาเด้
เปิดไว้ตึกป่ะ
เออลูกจันเปิดบ่น่ะ
อืม
จักมาเจ้าเนาะ
จากกันนะ
เออ
เพิ่นแวงให้บ่
เอามาโดดเอาขึ้นมาโดด
แบ่งให้ปันกัน
เฮ้ยลุกมา
อ๋อเฮ็ดได้ตอกบ่
เออเจ้านางคุยกับน้องมะนาวเด้อไป
นั่งคุยด้วยเจ้าน่ะ
โดยเฮ็ดเวียกชุบเจ้าโลดเฮ็ดเวียกชุบเจ้าโลด
อยู่คนเดียว
ให้สปอนน้องเตอว่าปอนให้นะ
น้องเต๋อ
โอ้น้องเตอก็ถือว่าได้เวียกเฮ็ดเวียกได้เนาะ
น้าน้องเต๋อ
ยันได้
ใช่แม่บ่ได้มาว่าซะมื้อนี้
ถ้าค่ำคืนเพิ่นบ่อยู่ได้นี่นะ
ไปจังได๋นะ
โอ้ยเพิ่นออกรอบป่าพุ่น
บ่โอ้
บิดบ่ถูกบ่
บ่ได้รับได้นอนนะเนาะ
ไม่ใช่
บ่เทิง
โอ้ตัดถึงอยู่บ่
มันบ่บิดได้ครับ
ยังเจ้าก็มาแต่เช้าเพิ่นบ่นะ
มาแต่บ่ได้มาพร้อมเพิ่นบางใดนี่นะ
อ๋อมาพร้อมตอนเพิ่นอันแกอันพากระจาดมานี่บ่
แม่น
ตัดออกไหมใช่
กินข้าวได้น้องมะนาว ถ้าได้กิน
บ่มีแนวกิน มีปลาอยู่หอกกับไผ่บ่มีบ่
มีปลาแต่บ่มีกระไผ่
เข้ากันละเพิ่นบ่จกไอ้เอาเดียวมาเฉย
เลยนะ
ให้เฮาได้ไปเอาให้ได้เท่านั้นแล้วของน้องเพิ่นน่ะมีเท่านั้นเลยเฮาไปเอาในเฮือนให้เพิ่นอะไรได้
อ๋อ
ยังอยู่เขาอะพอแม่นเบา
ตามน้องสาวเพิ่นไปเปิดเอาว่ามีเท่านี้เหรอเฮาก็เอามาเท่านี้
เดือน
ข้าวกินน่ะมีเท่านี้บ่ เออ
อะไร
โดย
มาเอาเงี้ย
เมื่อยังนะ
เขาอะ
เมื่อเข้า
ยังอยู่
เดี๋ยวเพิ่นเมื่อกูคำยังเมื่อ
เดี๋ยวถ้าอันตู้ค้ำเนาะตู้ค้ำเพิ่นยังสิเมื่อซื้อเล็กตะปูอยู่เดี๋ยวเมื่อพ่อเพิ่นก็ได้ แม่นบ่เอาว่าเจ้าสิเมื่อซื้อเล็กตะปูอยู่เพิ่นว่าสิเมื่อเอาเข่าเพิ่นว่า
เขาห่อแม่น้ำมันกระเป๋าเลย
จะอยู่เขา เอ๊ะน้องแอมที่ออกมาอยู่
น้องแอมสิออกมาบ่หาน้องแอมสิออกมาเดี๋ยวน้องแอมถือมา
มันมาถือมา
จักแล้วว่าเนาะเทื่อเราถือมาก็มีเห็นบ่
เออจะเป็นเมื่อเอาเราเนี่ยเรา
เป็นได้ไปซื้อนั่นน่ะไปซื้อผักกระจาดบ่เช้านี่ อ๋อไปฮอดตลาดพู
บ่
ซื้อแถวได้จ้ะแถวบ้านใหม่นี่ ระวังนะตู้เล่นเอ้ยเทียง
มันคาเลยนึง
มัน ไปมาเช็ดเทียงไม่เลยสิล่มเทียงว่าเลยนี่ <laughs> เพื่อนมาทีบอันนี้
ใจได้เนาะ
โอ้ยตกใจเลยเนาะ เช็ดเทียงไม่ว่าเทียงเพื่อนบาดนี่ ระวังนะตู้เล่นเลยระวังนะ โอ้เพิ่นเฮ็ด คักแล้วเนาะน้องมะนาวเนาะ ค่อยรถเยื่องกล้องมาค่อยดีใจเบิดคิดว่ารถไถเจ้าไว้
บ่แม่น
บ่แม่นติรถไถไผจ้ะรถไถไผจักอยู่บ่
ตั้งวันนี้ครับ
ตู้เย็น
รถไถตู้เลนเออ เห็นเจ้าสลองกันก็เดียวไว้เขากันกินอย่างเจ้ากันกินสมม่วง
ใช่แม่นะมาเฮาสิปาดให้ป้านะ
ม่วงไม่ให้ ม่วงชอ
ม่วงยัง
ม่วงชอเนาะ เชื่อบ่
เอาเพื่อนข้างมาค่ะ
อันเพื่อนเจ้า
เพื่อนใครก่อน
โอ้
เฮ้ย
ดังกะทีฉันเจ้าซื้อจักแผ่นดังกะสีทุกคำ
แต่ว่าเจ็ดแผ่นเนาะ แปดแผ่นทั้งอยู่เพื่อน
พากระจาดได้ค่ะ
มันก็จ่ายทองกัน
พากระจาดสองอัน ใช่สังว่าพากระจาดอันนี้อยู่บ้านพี่บ่มีจ้ะ
เขามักในนี้เขาเปิดร้านในนี้
โอ้ยสันบอก ถักแล้วก็จะได้เถียงไม้แล้วบัดน้องมะนาวจะได้นอนนาแล้วบัดนี้
อ๋อยังบ่
เอามาจะบอกขี้พุ่นเท่ามือนี่ ลืมอีกแล้ว
มือมือเลยมาพี่เลย
มาเข้ามาด้านออกนี่
รถไทยตรงมาพี่เลยบริเวณเฮือนเพิ่น
อ๋อเขาว่านั่นว่าตักใส่รถไถมาเลยเนาะ
พักไปยัง
ทุกคนเลยเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ก็มันก่อน
ไม่ได้เรื่องหรอก
ต่ำไม่ติ๊ก
อันชื่อวันใหม่เบิดเลยบ่หลังกระสอบกระสีนี่กะ
แม่นไม่ไปเลย ไม่ชินก็ไม่ไปเลย
ใหม่เบิดเลย
โดย
หากแต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่ได้กบไปซื้อ
แม่น พอกบก็ดีแบบนึง ไม่เขาจะบ่บาง
คำว่ากบแล้วมันสิบางมันสิเบิดไปน้ำอีกกันเนาะ
แม่นสิเบิดไปนะ
เอาดีตู้เล่นเลยโอ้
เพื่อเขาอยากง่ายอีกเขากะ กบ
ได้บ่ ค้อนเตาะออกเลยได้บ่
เดี๋ยวอีกอย่างนิดนึง
ไก่ในนึง
อีกหน่อยหนึง
แต่ต้องออกมันงอมันสิออกเบิดเดินแล้วบัด
<laughs> มันบ่ออกตัวเลื่อยมันสิออกว่าทั้งขางไงนี่
เฮ้ย นอนเลยดี
ฮะ
นอนเลยดีนั่งดี
นอนดีๆลูกหลานนอนดีๆ
ไป ค้อนต้องเจอบอก ให้ครบไปเลยค้อน
ฮะ ค้อนบ่ ค้อนตีซื้อมาอีก
อ๋อของคนก็มีของตู้เด่นน้ำเล็ก
โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาดีตู้เล่นเลย
แข็งดีเนาะตัวเนาะ
แข็ง
เอาดีๆเลย
เห็นว่ามันแน่นี่กันเนาะ
โอ้
โอ้ไม่เห็นว่าเห็นเราเก่าก็ว่าแต่เราสิฮักง่ายมันฮักง่ายนะหาตู้เล่นเลย
พัดมัน
หักตีนะยังไม่นึง
ตีงเลย
ตัดไปนั่นแหละ
เลยมาเข่าเลย
ถ้าจะตัดลงเลยมันจะขาดหมดแล้วว่ามัน อย่างน้อยนึง
มันแม่บ่ได้มาน้ำที่นาง แม่อยู่เพื่อนบ่
ไปกวด
ไปกวดไปกับไพ่นะ
ยอด
ไปกับน้องอ้อน
นี่
อ๋อ
เอาอีก
กวดใช้กวดชุกสลาน้ำบ้านนี่บ่
เรือน้องอีตู่
ไปตลาดเซโนโอ้ ยังไม่ได้มาอยู่ที่
โอเค
ค่าพันออกบ่
เราเป็นยังเราเมื่อยนะ เราเมื่อยที่
เฮ้ยสิฮักเลย
นอนเว้นหรือบ่มื้อนี้
เรืออีกน้อยนึงนะ
ไม่ได้นอนเลยมื้อนี้
อีกน้อยนึง
นอนบ่ได้ดอกมื้อนี้เสียงหลังตื้อที่เท่าอยู่บ่ได้ดอก ฮักแล้วบ่ เรียบร้อยที่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วได้แล้ว นี่โอ
นี่
้
งามปัญญังในมุง
คักปัญญังบาดนี่
ข้างนั้นบาด
เฮามูมันก็สิจอดกับหลังกะสีตัวเก่าแล้วเนาะ
มา
แม่
ผลกะสีบ่สาด
เจ็บเลย
เอาบัดนี้บอลนี่ได้สะบอลกับปึ้งทวนมันได้ค่ะ
เอากับปิดคือกัน
พี่คือกัน
เดี๋ยว
ปิดทวงก่อนเนาะจากมุง
เอ้าตัวว่าด้วยอย่างนี้อย่าง
<laughs>
ตัดออกมาแล้ว
ตัดไปก่อนจะตัดลงชีก่อน
เปลี่ยนกันตัดออกมันจัง
เออเจ้าหาลงชีก่อนเออเขาต้องหาลงนี่ก่อน
หาทางเทิงก่อนจังเอาทางพื้นบ่
แม่น จะนั่งก็ได้
ขึ้น
ก็ไม่กล้าจะนั่งก็ได้แล้วแต่
มีไม้กาดนั่งเอาบ่ได้บ่
เพื่อมันจังตกสังสีง่ายเนาะ
แม่น
มันจังให้มันเลื่อมไปไกลมันยังบ่พัก
มุงลบก่อน
นะ
ไม่ได้ไปจะขึ้น
เป็นได้
ไปจะขึ้น
คำว่าเพิ่นให้เฮ็ดเฮ็ดเป็นบ่นี่ เฮ็ดบ่เป็น
มันค่าหอยเนี่ย โอ้ยมุงตัวนี้ก่อนเนาะ
เอ้า
เฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า
แล้วบอก
มันจะสักเขาก่อนสิ
เออ
เนี่ยมัน
เบิดเท่าไรไปซื้อเครื่องนะจักนำเพิ่นอยู่บ่
เพราะถ้ามุงก่อนมันเป็นไง
จักเอาไปใจ
เดี๋ยวมันจีหัว
เพิ่นจ่ายติ หาเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดให้
เออหั่นแหละ ใช้ทางนาทีมัน
เฮ็ดได้ใด ถ้าเบิ่งเพิ่นมุงอีกก่อนทุกคนเลย
พอทางนั้นนำได้ตัดแต่ทางนั้นนำ พอตัดทางนั้นกัน
อ้าวเพิ่นบ่ได้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้นอนเว้นเนาะหาวแล้วมื้อนี้เนาะ
ขึ้นเลย ยิงยาวเลยเนาะ
ตั้งทางยาวเลย
เพิ่นยังบ่ได้นอนแต่เช้าเพิ่นบ่ กินแล้วบ่สยาน
ยินเลย
กินเลย เอา รถไถให้มาบัดนี้
ก็ได้
หมอเอาออกก่อนไปยังจังหน่อยว่าตำหัวดำปื้นนะฮะ
นี่หัว มันชน
<laughs> เดือยยากที่เตอ มันจ่อพอเนาะเนาะ โอ้มันจ่อพอได้ตู้คำเว้ยนี่
นี่กะ แม่นมันก็เอาแต่ต้องอดทนเอาแหละ
อยากได้คักติ
แม่จะได้คักจะได้เน้นได้นำ
ท่านออกมันยังมุ่งสังกะสีได้เลื่อมได้ลาย
แม่น
หมอบ่มีตังค์ให้น้องง่อยบ่เพราะว่าน้องชูงอีกกันตังค์บ่มีบ่
ไม่ได้คอยหาเอามันกระดุมไง
ว่าอยู่คุยเขาได้
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเอาผู้ชูงเลยยังไงนี่
เรียนกัน
โอ้สูงเมื่อยอะไรกินนี่ตัดมาเลย
เมื่อ <laughs>
ถ้าเมื่อยก่อนเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันมาก่อน
เอาผู้ชูงเป็นยังเนาะ
สองสามห้า
เจ้างามติ บ่ดีแล้วบ่นี่กะอันนี้นะ มันต้องมีไม้เอาอีกเนาะ
แล้วว่าตอนแรกว่าเสร็จแล้วแล้วว่าบทเฮ็ดไปได้แล้วว่า
ต่อ
เลยผูกงัวเนาะ
เขาเสียงัวเรามาชนนี่
เอาไว้บัดชนบัดฝนตกเนาะอ๋อสันบ่
แม่นฝนตกผมจะมางัวเขาวันนี้เราอ่ะ
โดย งัวแล้วก็ว่าตัวหนึ่งเนาะ
แม่นพอดีเลยนี่ดิบเขานี่
พอดีดิบเขานี่แล้วเลย
แล้วเลย
บ่ได้ถือผลซ้ำ
ได้บ่เตอ
ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม ใกล้สิเบิดแห้งเลยใกล้สิเบิดแห้งแล้ว
ได้บ่
<laughs> โอ้
ให้ปูมาสู้กันหมด
พากระจาดสองแผ่นทุกคนเลย
ไปมุ่งหอยให้หาซื้อตะปู ตะปูเอาไปเอานั่นเลย
ใกล้นะบ่แม่นว่าใกล้สิขาดได้ติ
เขาคือจะมาเลยจะมาว่าจะเขาอ่ะ
ยัง ไม่ใครกินข้าวลายดอก
มาปิ้งปลากินได้
เขายัง
บ่มีในเฮือนเราเอาในเฮือน
คง โอ้ยพี่
เบิ่งแน่
เฮามาก็ได้
ปลากินบ่ โอ้ยขอเอาข้าวมาได้ชายบ่ได้นะ
ข้าวในเฮือนเอาข้าวเอาไข่ในหม้อมาให้ลูกเพิ่น
ดังไพ่อยู่ใช้ดังไพ่นะ
กับไผ่อย่าบ่มีกับไผ่อ่ะ
เอา
บ่มีเนาะ
กระไพมานำเด้อตู้คำจะเมื่อน่ะ
คอยไม่ได้สูบยาดิ
บ่มีไผสูบยาบ่นี่นะ
โอ้ตู้เรียนมีบ่
มีอยู่
ตู้เล่นแน่ตู้เล่นโอ้ย
มี มีไฟเป็นยัง
เออ
ปิ้งไปปิ้ง
ปลาย่างนี่นะปลาย่างนี่นะ
ไปปิ้งปลาสูบกินบ่
บ่
ปลาข้อได้กับปลาขาวมุ้นเลย
คันมีบักหุ่งตำแม่งคักเนาะคันตำบักหุ่ง
โอ้
ปิ้งปลากินเนาะแม่แล้วเดี๋ยวจะเข้า
อันนี้บ่เข้านะ
แม่น
คนเนี้ยอยู่ว่าล่ะ
ตัดลงมาทางนี้ก่อน
เออ
ยังมีเนาะ ยืนหัวบ่
สำนี่ ยามมื้ออิ่มก็เลยอยากเมื่อเอาอีกบ่อ๋อ ได้สบัดนี้ ตู้คำมันยังท้องใหญ่ใช่เนาะ <laughs>
ที่น้ำแล้ว
ตู้คำยังท้องใหญ่ใช่ยังกินลายแน่เนาะมะนาว
เพิ่นอยากปิ้งปลาสู่กิน
โอ
เพิ่นอยาก้ปิ้งปลาสู่ทีมงานกินกะ เอา เฮ็ดให้เพิ่น
ใช้ได้ไปข้างไหนเบิดเลยคือเห็นแต่สองคนเจ้า
ตัวนี้นะตัวจะขึ้นกันนั่งตัด
เท่านี้แล้ว
เอาทีมงานเจ้าเลย
อ๋อทีมงานทุกคนอีกสองคนเฮ็ดเฮือนอยู่สวรรค์สองหลัง้
โอ แบ่งกัน
แบ่งกันมาซอยทางนี้ก่อนเฮ็ดทางนี้แล้วก็ลงไปบุกนำกันต่อ
โอ้ตอนนั้นเฮือดหลังนั้นเป็นหลังเลยเนาะ
แม่นเป็นหลัง
อันนี้ยังว่าแค่ก็กระเทิบกับข้างพานี่ชื่อ
แตงหน้าข้างพา แล้วกันนี่เด้
โอ้
สิปิดหูนี่
ปิดหูยังเนี่ย
ปิดหูน้ำนี่
โอ้ปิดหูน้ำ
พอฝนตกมันสาดมันไหลเด้
<laughs> โอ
ไอ้สิปิดเฮ็ด้คือเหล้าเด้คืออะไร คือเหล้าเขาน่ะ
อ๋อเอาไม้ลามนะ
เขาพาไม้เลยแปะอะไรก็ตอกตะปูเรียบร้อย งามเลย
โอ้คักเลยบานนี้
เนาะ พี่ป่าเด้อ เดี๋ยวก็สิเมื่อเอาละเขานะ ดูว่าปิ้งกินเล่นเป็นยัง ผมหิวข้าวไปยะ
ขอให้เนาะ
<laughs> หิวข้าวเนาะ
โตขึ้นไปนั่งนี้
เออโอเคโอเค
นะ
ไปสั่งก็ได้
กินข้าวได้ป่ะเนาะมีนักกินกับกินข้าวได้เนาะจังอิ่มเนาะ นั่งชั้นยังคืนได้เฮ้ยเนาะนี่ให้เราเย็กเชลเชลอยู่ไว้ได้
มันบ่ไหลบ่ใหม่นะตอกปูไว้เด้อ
บ่ได้ตกนะ
ตอกตะปูไว้แล้ว
เอาดีๆได้เฮ้ยครับ ระวังอ่ะไหลได้อันตู้เล่นได้ไหลตัดตัดลงหันได้จับได้
จับจับจับอยู่
เออไหลเออเรือเอียงตรงนั้นแหละ
ข่อยก็บ่เคยข่างข่อยเคยข่างซ้ายข่างซ้ายข่างนี้ข่อยดึงง่าย
อ๋อ บ่ เจ้าบ่เคยข้างครัวติ
ข่อยถนัดซ้าย
ให้จุไปปิ้งปลา
ถูกไฟพึ่งปลาเมีย
ไปมาก่อน
เอ้า
มีฐานมีหยังบ่บัดนี้
เมื่อเอาเข่าก่อน
ไอ้ตู้ข้ามเมื่อเข่าได้ตู้เด้อ
โดย
จังว่าพื้นไหน
ลูกค้าเมื่อเข้าแล้วสั่งเฮ็ด ใช้อันไปหานั่นบ่
เฮ็ดไปแท้
ไปหาพืชมาก่อนดังไฟ
หาพื้นมาเพิ่นหลังไฟบ่นะ
เออข้างหน้าก็ได้
ดังข้างหน้า
ลงหลังตารางเพิ่นเป็นหยัง
เนาะมันฮ้อนอย่างนี้
ง่ายกว่ามันบ่เตอ
ดังอยู่ต้น
อ่า
มันอย่างมันเข่าไว้
อ่า
อันนี้เฮา
ข้างซ้ายเขาบ่เคยบัด
ยืนน่ะมัน
เออเฮาบ่ถึงเด้มันเย็กเด้
แห้งบ่เทิงมันแม่น แห้งบ่เทิงแล้วทำให้มันเข้าซ่า ยังว่าให้เอาไม้เป็นหยังว่าห้องนั่งเอาใครกว่าบ่ ค่าได้บัดนี้หนีบแล้วจัก
ว่ะ
เอาหนีบได้ฮะ
บ่นั่นดอกมันปลายมันคดเด้
ระวังมือเลย
ปลายมันคด
ปลายมันคดมัน
ระวังมือเด้อ
ดึงมาสุดเลย
อ๋อ ระวังมือระวังมือ
ดึงมาสุดมันนั่น ปลายคด
เดือยไม้บัดสิจับเดือยมือเต็งแน่
ค่อยๆค่อยๆใจเย็น ใกล้สิสุดใกล้สิได้แล้ว
ห่วยวัยรุ่นมันยังใจร้อนเนาะเย็นบ่เป็นนะเว้ย <laughs> อากาศก็ร้อนอยู่แล้ววะ
ฮ้อนดีเนาะอากาศเนาะ
โอ้ เดี๋ยวลงเบิ่งน้องเพิ่นเอาพื้นก่อนเพิ่นสิเอาอยู่ใส่เนาะ ใช้พื้นน่ะหาใช้อันนั้นได้ค่ะมะนาว ทางนั้นได้ค่ะนะ พื้นน่ะอยู่ได้บ่นี่นี่นี่ไม้นี่ ไม้นี่นะนี่อันนี้ไม้นี่ ฮะ บ่ไม้นี่ได้บ่ได้บ่ล่ะ นี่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 
ได้อยู่ป้าฮะ
ใช้สิไปหาใช้ไก่ใช่บ่ เพิ่นไปหาพื้น ย่านั่นน่ะ ถ่านบ่ โอ้ไม้ถ่าน ไม้พื้นโอ้เอาไม้นี่ก็ได้นางเลย เอาไม้ถ่านนี่ก็ได้ มันสั่งอันนั้น จูมันเป็นถ่านมันสั่งปิ้งปลาสุกเลย ส่วนไม้นี่เนาะ จุตารางพี่มันสั่งบ่อฮอด จุบ่อมันหัวข้างเทียงทั้งเนื้อนะ ระวังนะ <laughs> งูเงี้ยวตอดมือมันไห้วัดมือนะไหน <laughs> ทักบ่เทียงมานี่นะ ทักแล้ววันนี้เนาะ
ผมถามว่าทางนี้ทั้งหัวก็ได้ อย่าใต้อันมองเห็นนี่ได้
มาพี่มะนาว ทั้งข้างผู้ทั้งน่ะ
พูดก็ได้
ข้างทั้งเหนือทั้งน้ำก๊อกผู้เนาะ
ใต้นะ โอ้ยไม่ต้องถือเจ้า
ไม่ตกถือได้ทั้งนั้นน่ะ
นี่ทำแล้ว ทำแล้ว ทางนี้ นี่
พี่หน้าทั้งห่มเทียงพี่ได้มะนาว
เออทางนั้นทางให้เอ้ยไล่หวย
พี่ทั้งนี้
เออทางนั้น
ข้างทั้งนี้
ไม่ตกถึงได้ฮะ
แล้วบัดตอนแรงกับมันห่มอีกเนาะ
แม่
ตอนบ่ายมันก็ห่มอีกเออเอาแน่นางเลย
นั่นแหละ
เออเอานี่แหละใช้กับไพ่ไปเนี่ยเอากับไพ่ตู้เล่นมาบาทนี่ เก็บมั่งนะ
นี่ว่าตู้กับไฟนะ
นั่นยันว่าไม่ล่นใส่หัวใช่ยัง
เพราะอันนี้ว่านี่นะ นี่ครับ ตัวให้ไพ่นี่นะ นี่อยู่
นี่คิดอ่ะ
นัก
เถือนะ ติดจะบ่
ลูกว่ามันเดี๋ยว
โอ้ย
ยังลุกอยู่ได้
ลุก
เอางี้หัวได้
ฮะโอ้โหมีบุเป็นเว้ย
เราจะจั่ว
แผนการกี่ขั้นจูไพ่จักเห็ดที่ว่าจูไพ่บ่เป็นนี่โอ้ยแผนการเพิ่นแน่นี่นะ
เนาะ เหตุการณ์เพิ่นอะไร
บ่ แผนการจะให้หมู่จูไพ่ให้ว่าขี่กับไพ่บ่เป็นใช่ เอ้ยเนาะ ใช่อันนี้จูดเจ้าเลยค่ะ
คือยัง
เอาถุงยางบ่ถุงยางมันอึดติ
อืม
<laughs> เออสั้นไหนว่าจูมันติดแต่ก็เอาปลามาปิ้งในบ้านนี่
เออตะปูเจ้าเฮ้ย
เอาเข่ามาอีกเด้อ
ตะปูยังไง มึงกายนึงบ่พอดีเลยชาโต้ เมื่อกันได้ไป มันไม่ได้หูเรื่องอะไรนั่นน่ะ
มาสิเมื่อเอาไปไป
ถามเอาข่าวแล้วยังว่าไม่สนิท
เออ
ถามอยู่
เจ้าหูบ่
หูอยู่มีบ่
น้องเต้านะ
มีได้หูคือให้พาตาเห็นอยู่
บ่
คือพานตาหัว
จะ
เยอะ
อยู่ใช่
บ่แน่ใจได้ติ
เออ
ยายเตอ
ใกล้กล้องโทรทัศน์ตะกี้ในข้างใต้ไง
เออไปไปเห็นอยู่
อ๋อ แล้วจะได้ก่อนไฟทำมือก่อนจ้ะก่อนแดด
เมื่อเข่าเลย
นาที
อยู่แล้ว
ไปแล้ว
โดยสมมติเอาข่าวว่านี่นะ
เมื่อเข่า
เออเมื่อเขา
เมื่อเอาข่าวได้บ่นี่อันทั้งไพ่ทั้งหยังเนี่ยเจ้าสิให้อันสาวนั่นเฮ็ดถาบ่
อืม
สาวยังน่ะเสือ
เมื่อเข่าได้หาได้กระปูยังยังบ่เห็น
เอาก่อน สาวยังอันนั้น
บ่จะชื่อแล้ว
ถามอยู่ค่ะ
จะเสีย
น่ะ
น้อยบ่
ดิ่นน้ำกันตั้งแต่หึง
ไปถาม
มาเฮือนเพิ่นจะได้มา
เนาะ มึงแน่ไปดิ่นจะว่าเมื่อไม่ขนุนมากินยังบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นโอ้ยแม่นว่าจะมาตัวจ้ะ
นางน้อยคือเพิ่น
เอ้าบ่ได้จักเนาะบ่ได้จักอีเดียว
นางน้อย
อืม
ชื่อนางน้อยแต่ก็ตัวใหญ่เข้าใจบ่
นางน้อย
โดยเนาะ
ยันเหียมบ่เห็นได้กระปูนะ
เป็นนางน้อยเป็นเอื้อยตุกคำเอง
อืม
เอื้อยกันนี่ก็ น้องตุกคำน้องหล่า
น้องหล่าน้องหล่าน้องชายโทษเพิ่นคนนั้นน่ะ
น้องหล่าอันนี้ก็เอื้อยตุกคำอันนี้ก็
เออ
นี่
อันนี้ก็เอื้อยนี่เอื้อยตู้คำนี่ก็
น้องพี่น้องแม่ ว่า
เอื้อยคกเอื้อยเข้าอันนี้นะ
กะหลายคนเนาะคือ FC บอกว่าเออตุกคำคือหยอกเอื้อยไล่ว่ะ คือหยอก หยอกเนาะเพราะว่าเอื้อย เพิ่นเป็นเอื้อย
ผู้ลางคนก็ว่าหยอกกันแบบคือผู้บ่าวผู้สาวว่าติ ที่จริงนะเอื้อยกับน้องเว้าหยอกกัน
ที่จริงเพิ่นเป็นเอื้อยเพราะว่าพ่อเพิ่นน่ะเป็นอ้ายของพ่อน้องของพ่อตุคำ
เออนั่นแหละ
ตุคำ
เอาวิ่งเขาจะเอามาเด้อ
<laughs> ยังบ่ได้ก็ยังเป็นห่วงยัน
เพิ่นห่วงย่านที่พ่อบ่ได้กินข้าวนะ
ยันพวกเฮ็ดเทียงให้เพิ่นบ่ได้กิน
ได้
ทีมงาน
บ่เดิมผูกป้อมีแต่คนหักคนแพง
ว้าผู้ทางนั้นก็ล่างมาแล้วพุ่นอ่ะโอ้ไผเด้ใส่แว่นตาดำนึงนี่ โอ้ มืดพ้นแทงมืดได้น่ะเนาะ <laughs> ผู้บ่าวได้น่ะ จื้อว่าไผมาน่ะ จื้อว่ามีไผแน่
ชื่อสีแล้วก็ชื่อฟอง
เออจักได้เนาะ
จึ๊กจัก
ว่าสีลาดกับว่าสีพ้องเนาะเออโดย ไปซั่น เดี๋ยวอัน
เอาตะปู
ให้อันเพิ่นมาแล้วก็สิได้คุยกับเพิ่นต่อเลยค่ะเด้อเอ้ยก็สิได้จบคลิปแล้วก็สิได้ไปจูไผเมียนให้เจ้าเฮ็ดกิน เด้อ ขอยจู้ให้ซื้อแล้วขอยบ่ได้เฮ็ดได้
เออให้เราปิ้งขาก็ได้
ให้เรา <laughs> หลายคนเนาะช่วยกันมื้อนี้โอ้ดีดีดี
โดยไปสัไปเอ้ยสิได้ปิดคลิปซะเนาะสำบายดีเด้อสำบายดี
เอาสบายดีเด้อให้นะ
ไปไปตุเล่นเด้อ โดยโอ้สบายดีวัดมือมื้อนี้เนาะ <laughs> โดยไป่ะบายดีพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้เฮาก็ มาหาน้องมะนาวอยู่หน้าเนาะก็พอดี ทั้งเขาตู้เด่นตู้คำแก่หลังกะซีเนาะแล้วก็ พากระจาดแล้วก็เพิ่นสิได้เกาะกระเทิบเถียงออกให้น้องมะนาวว่าซั่น โดย จังไดเฮาก็สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะให้เพิ่นโอ้ลมคุยกันและสังสไลด์ก็สิได้ประจุไฟให้น้องเพิ่นเมียน ปิ้งปลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินว่าซั่นเนาะ โดยปัสสาวะคลิปนี้ไปแล้วแม่พี่น้องเนาะกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
ขออนุญาตข่อยบ่ได้กิน